อ้าวมาเลยใครจะกินข้าวกับยายเร็วเร็วกินข้าวคลุกปลาทูเร็ว เร็วลูกเร็วเร็วเร็วไหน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 มาเลย มาเลยมาเลยอ่ะอ่ะอ่ะกินเลยลูกกินเลย กินข้าวคลุกปลาทูเลยจ้า วันนี้หิวมากใช่ไหม อ่ะอ่ะ อ่ะกินเลยมาทางนี้ก็ได้มาทางนี้ก็ได้ มาทางนี้ก็ได้ลูก มานี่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 อีกจานหนึ่ง จานหนึ่งนะคะ นี่กินสองจานเลย นี่ ให้อิ่มเลยนะลูกนะ อืม หิวมากละสิ หิวมากละสิคะ น้ำก็มีด้วย กินแล้วมีน้ำด้วยนะลูกนะ นี่น้ำน้ำนะคะ เออกินซะลูกกินซะกินซะอย่าหวงกัน อย่าหวงกันยายมีให้เยอะแยะเลยยายมีให้เยอะแยะเลยไม่ต้องกลัวอด กินลูกกินกิน อ้าวเจ้าหางขอดทำไมไม่กินล่ะ หางขอดหางขอดมากินลูกมาเร็วเร็วเร็ว หางขอดหางขอดมากินลูก เดี๋ยวตอนเย็นยายจะเอาข้าวเหนียวมาให้กิน เอาข้าวเหนียวมาบ่ายปลาทูให้กินเด้อ เขาชอบข้าวเหนียวนะคะ แมวพวกนี้ชอบข้าวเหนียวเนี่ยตัวเล็กไอ้ตัวเล็กก็ชอบ พี่ตาน้อยก็ชอบข้าวเหนียวเหมือนกัน ข้าวเหนียวก็ปลาทูนะจ้ะบายให้ กิน เจ้าตัวเล็กหางขอดทำไมไม่กินล่ะลูกอ๋ออย่าไปทำพี่เขาลูกอย่าไปทำพี่เขา อีอย่าไปทำพี่เขาลูก พี่เขาไม่อยู่ด้วยนะ ทำ กินเลย ไม่อดไม่อยากกินไปเลยลูก มีเยอะกินข้าวแล้วจะได้กินขนมต่อ ยายมีขนมมาให้กินด้วยนะวันนี้ ยายมีขนมมาให้กินด้วย กินเลยกินเลย ไปไปลูกไปไปกินไปกิน เพื่อนเขานะลูกนะมันจะไม่โตมันไม่โตกินเลยเออ ต้องจับให้กินเนาะจ้าเนาะ บางทีเขาก็ไม่อยาก บางทีเขาก็ไม่อยากเวลาหมูกินหมดแล้วก็สิอยากกินเนาะจ้าอยากกินน้ำก้นอีก เรื่องยังซี่แหละจ้าซุมือ น้ำมือแรงก็เอาให้ น้ำมือเศร้าก็ให้ แล้วก็มีขนมให้กินพร้อมเนาะจ้า ข้าวเกรียบกุ้ง ข้าวเกรียบกุ้งก็มักจ้า ของหวานๆกรอบๆเขามัก เลี้ยงไปนะจ้าเอาบุญเนาะ ได้บุญ แม่เขาหนีเนาะจ้าแม่เขาหนีจ้า บ่รู้ว่าแม่หายไปไสเนาะจ้ามีแต่แต่ลูก แม่หายไป โดยบ่รู้สาเหตุเนาะจ้าไม่รู้เขาหายไปใด ก็เลี้ยงไว้ เลี้ยงได้ไว้ได้บุญได้กุศลเนาะจ้าเนาะเพื่อนร่วมโลก จ้าพามาเบิ่งแค่นี้แหละเนาะจ้าเนาะ เออเดี๋ยวโอกาสหน้าเอามาให้กินตอนแลงก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะจ้า สวัสดีจ้า